สวัสดีครับวิถีช่างวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับบันไดบ้านนะครับแล้วก็ราวบันได ไม่แปลกใจนะครับทำไมเขาถึงบอกว่าสร้างบ้านเนี่ยต้องหาคำว่าบ้านไม่ใช่บาน บางคนก็บอกเคหสถานบานปลายนี่มันของจริงนะครับ ถ้าคุณไม่ศึกษาดีๆลองดูจากอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วก็ดูมาหลายๆแบบนะครับแล้วก็เอาแบบว่าพึงพอใจแล้วค่อยมาทำ มันจะได้ไม่ต้องเสียเงินมาก อย่างบ้านยายนางเนี่ย เสียเงินซ้ำซ้อนนะครับต้องบอกอย่างนี้ ตอนแรกก็คุยกันว่าจะเอาเป็นบันไดปูนแบบนี้แหละครับแต่ว่าปูด้วยพื้นกระเบื้องลายไม้ แต่พอปูออกมาแล้ว มันไม่สวยอย่างที่คิด ก็จนตรงทางลงครัวนะครับก็เบรกไว้ สังเกตได้เลยนะจะไม่ปูกระเบื้องจะให้เขา แต่งปูนให้เรียบเฉยๆ ตรงทางลงครัวอีก3ขั้นเอง ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเราไปดูในอินเทอร์เน็ตหลายๆที่บางครั้งเนี่ย เขาปูกระเบื้องเนาะเขาจะปูอย่างเดียว แต่เขาจะไม่เสริมจมูกบันได กันลื่น มันก็เลยดูแบบว่าสวยงามแต่พอถึงหน้างานจริงนะช่างเขาแนะนำว่ามันลื่นนะครับเวลาลงยังไงก็ต้องใส่จมูกบันได พอปูออกมาแล้วมันไม่ถูกใจเจ้าของบ้านมันไม่สวยอย่างที่คิดไว้ เกมเปลี่ยนครับทุกอย่างก็เลยเกมเปลี่ยน ก็เลยได้ไปซื้อไม้มาใส่ซะ ก็เลยซื้อไม้มา top เพราะยังไงอ่ะ คิดไว้ก็คือเพราะราวบันไดยังไงอ่ะก็อยากได้เป็นไม้ ไอตัวจับล็อกก็คือเป็นสแตนเลส ก็เลยว่าไหนๆจะไปเอาไม้แล้ว กัดฟันซื้อเพิ่มเติมอีกนี่นะครับงบประมาณที่งอกขึ้นมาอีก ไม้ทั้งหมดราคา 17,326 บาท เป็นไม้มะค่าใต้ จริงก็งงเหมือนกันเอ้าไม้มะค่าใต้ ก็ไม่เคยได้ยินแต่ได้ยินว่าไม้มะค่ารู้จัก ก็ไปศึกษาอีกก็เลยปรากฏว่ามันปลูกอยู่ทางใต้นะครับทางใต้เขาเรียกไม้หลุมพอ ฝักมันจะเป็นเหมือน ฝักใหญ่ๆเท่าแขนเนี่ย ที่เราเห็นในตามโฆษณาที่เขาเอามา ฟ้อนมาลำมาอะไรเงี้ยอ๋อนี่คือฝักไม้มะค่า ฝักใหญ่ๆแต่บ้านจินมีมะค่าแต้ อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่ง ก็ไม้ออกมาก็สวยสวยครับสวย จินก็ไปสั่งให้เขาเลื่อยไม้นะครับความยาว180เซนติเมตรนะครับ ซึ่งบันไดเราอ่ะต้องบอกว่า มันยาวกว่ามาตรฐานปกติมาตรฐานของบันไดทั่วไปอ่ะประมาณ120หรือ150เซนติเมตร แต่อันนี้ของเราอ่ะ180เซนติเมตร พอเราไปซื้อไม้เขาขายให้เราในราคาไม้2เมตร แต่เราอ่ะ ต้องการไม้ เมตร80เราก็สั่งให้เขาตัดเมตร80นี่แล้วก็เสียเงินเปล่าๆกับลงเรื่อย แล้วก็หนานะครับ หนาประมาณสัก2เซนนะครับ2เซนติเมตร เพราะว่าปกติหน้าไม้บันไดจริงๆนะมันหนาประมาณสัก 2.5 เซนติเมตรถึง3เซนติเมตรแต่อันนี้เราปูทับกระเบื้องเก่าเราเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาความหนามากนะครับ ส่วนความกว้างเนี่ย ตัดมา29เซนติเมตร แต่ช่างก็มาซอยให้มันกว้างเท่ากัน เป็น28เซนติเมตร ก็ต้องยอมรับอีกว่าบันไดแต่ละขั้น มันมีบางช่วงที่หน้ามันไม่เท่ากัน ความกว้างของมันไม่เท่ากัน ตั้งแต่25เซน26เซน27เซนก็เลยบอกโอ้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบน่าปวดหัวเหมือนกันนะครับ เราก็เข้าใจว่าช่างเขาจะปรับให้มันเท่ากันหมดสมมติ27ก็27หมดอันนี้ไม่ใช่พอมาเช็คไปแล้ว ดังนั้นจริงก็เลยเอา ความกว้างของไม้เนี่ย28เซนเท่ากันหมดเลย ให้มันดูแบบ มองมาแล้วความกว้างเท่ากันหมดเลย สวยกว่า ซึ่งออกมาก็โอเค ก็สวยอย่างที่เราคิดไว้อยู่ พอใส่หน้าไม้เข้าไปแล้วมัน ก็ดูดีกว่าที่เราคิด เพราะว่าตอนแรก ถ้าเราคิดจะเอาไม้ตอนแรกแล้วอ่ะเราจะไม่เสียเงินค่ากระเบื้องเลย การติดตั้งก็เดี๋ยวจินให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าเขาติดตั้งแบบไหน แต่ ขั้นตอนอาจจะถ่ายไม่ครบบ้างช่วงที่เขาเจาะแล้วก็ทากาวนะครับต้องมีทากาวด้วยในพื้นกระเบื้อง แล้วก็อัดเข้าไปอัดเสร็จปุ๊บก็ยิงสกรูยึด ใส่ในพุกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทาด้วยสีย้อมไม้สักทองนะครับ2รอบนะครับก็จะเป็นเงางามหน่อย เอาละครับ ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับในการทำบันไดนะครับ คิดให้มันดีคิดให้รอบคอบนะครับงบประมาณจะได้ไม่บานปลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จินด้วยนะครับสวัสดีครับ